ฮัลโหลสวัสดีครับกลับมาเข้าสู่ Minecraft อีกรอบหนึ่งนะฮะเดี๋ยวภาคนี้นะครับจะสอนวิธีการลง mod Shader นะฮะซึ่งจริงๆแล้ว mod Shader นะมันคืออะไรนะฮะ mod Shader นะสังเกตไหมฮะเกม Minecraft ของเราสวยงามไหมสวยงามมากบางคนอาจจะงงเฮ้ยนี่เกม Minecraft เหรอนี่คือเกม Minecraft ครับปกติเกม Minecraft คือมันจะเป็นภาพแบบสี่เหลี่ยมๆขึ้นเฉยๆใช่ไหมฮะก้อนเมฆก็เหลี่ยมๆนะฮะซึ่งอันนี้มันจะค่อนข้างที่จะแปลกตานิดนึงหลายคนอาจจะงงว่ามันคืออะไรนะฮะ ซึ่งสังเกตไหมฮะว่าโอเคแบบต้น ใบไม้มันมีความ เคลื่อนไหวนะฮะแล้วก็ใบหญ้าเคลื่อนไหวเช่นกันน้ำมีเงาสะท้อนสวยงามตอนดำน้ำก็แบบให้บรรยากาศแบบโอ้ นี่คือแบบฟินมากนะฮะก็คือ mod เนี่ย จริงๆแล้วมันอยู่กับตัวเรามานานแล้วแต่เราไม่เคยที่จะใช้งานมันนะฮะหรือบางคนอาจจะรู้จักแล้วนะฮะแต่ว่าใช้งานไม่ได้เนื่องจากว่าคอมแรงไม่พอนะฮะ ก็เดี๋ยวมาสอนวิธีกันเลยแล้วกันนะฮะอันดับแรกฮะ mod shader นั้นนะฮะมันอยู่ใน mod Optifine นะฮะเดี๋ยวรายละเอียดการติดตั้งเดี๋ยวผมจะสอนในท้ายคลิปนะฮะก็คือ ใครที่เคยมี mod Optifine อยู่แล้วนะฮะคุณจะเลือกที่ Minecraft เวอร์ชัน 1.11 นะฮะแล้วก็ การ์ดจอที่เราใช้นะฮะ GTX 960M นะฮะ ก็คือให้ใครที่ใช้ โน้ตบุ๊ก gaming อยู่ก็จะเป็นในเชิงของ GeForce อะไรประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวผมสอนท้าย คลิปหมดนะตอนนี้ยังใจเย็นๆก่อนนะครับ shader ที่ผมใช้ตอนนี้คืออะไร shader ที่ใช้ผมใช้ตัวอยู่ตัวนี้เป็นตัวที่เขาเรียกว่ามีความนิยมเป็นอย่างสูงนะฮะสวยงามตลอดกาลและนานเทินนะฮะซึ่งอันนี้ครับโปรไฟล์ตัวนี้สังเกตจะมี low ใช่ไหมฮะ medium high ultra แล้วก็ extreme นะฮะก็คือ low นี่ก็คือสำหรับคอมพิวเตอร์ที่ medium ก็ดีขึ้นมาหน่อยนึง high ก็คือเครื่องแรง ultra ก็คือโคตรแรงนะฮะ และ extreme ก็โคตรโคตรแรงด้วยเช่นกันนะฮะเราผมปรับเป็น extreme อาจจะค้างนิดนึง โอเคฮะ ตอนนี้เราอยู่ในโหมด extreme นะฮะ ก็คือเครื่องโคตรโคตรแรงนะฮะโอเค ตอนนี้ FPS ของเราก็อยู่ประมาณ คือผมจำกัดเอาไว้ที่ 30 นะฮะ เพราะผมจะได้ไม่เปลืองไฟมาก เดี๋ยวผมสอนตั้งคลิปสอนตั้งค่าการ์ดจอในช่วงท้ายคลิปแต่ตอนนี้สังเกตนะฮะว่าภาพของเกมเราสวยงามมากนะฮะ จริงๆผมก็ใส่ Resource Pack ไปด้วยแหละ Resource Pack Modern นะฮะ โอเคทำให้หญ้ามันดูดี แต่รูปใต้น้ำสังเกตไหมโอ้ฟินมากแต่ยิ่งตอนช่วงฝนตกผมชอบมากเลยปกติหลายคนอาจจะเกลียดฝนตกใช่ไหมฮะแต่ผมชอบมากตอนฝนตกเนี่ยมันสวยงามมาก Weather Rain เสียงผมมันจะแปลกๆนิดนึงนี่คือสภาพบรรยากาศตอนฝนตก สังเกตนะฮะ มันจะมีหมอก เห็นป่ะเฮ้ย สวยงามหลบใต้ต้นไม้แป๊บ มันจะมีหมอกฮะ แล้วก็พวกพื้นใบหญ้าประมาณนี้จะแบบมีความลักษณะ มันจะมีลักษณะเหมือนแบบเป็นแอ่งน้ำแล้วมันจะสะท้อนเห็นป่ะ แบบ mod shader เนี่ยเห็นป่ะ สวย มันเจ๋งมากเลยแบบมันแบบมีแอ่งน้ำเห็นป่ะ แล้วแบบมันสะท้อนอะแบบเจ๋งอะ เจ๋งมากเลย อันนี้ไหมครับเวอร์ชัน1.11 นะฮะ ใครสนใจก็เดี๋ยวผมสอนโหลดและติดตั้งท้ายคลิปนะฮะ โอเค นี่คือ Extreme ใครที่จะใช้ คือถ้าเกิดคอมใครแรงไม่พอก็ใช้ low ไปก็ได้นะใครแรงหน่อยก็ medium เนี่ย แต่ของผมคือ Extreme คือเครื่องแรง ผมทำอะไรเนี่ยปรับผลออก Weather Clear Clear 9 9 9 9 9 โอ้สวยงามโอเคแห้งน้ำแห้งน้ำเนี่ยโอเคแห้งแล้วแห้งแล้วเกือบแห้งแล้วน้ำแห้งแล้วโอเค เราไปดู